สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปสำรวจราคาเนื้อหมูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้หมูแพงจริง ๆ ครับ แพงมาก แพงอย่างที่ไม่เคยแพงมาก่อน แพงแพง ราคาไม่หมูเหมือนชื่อเลยครับ ปีที่แล้วนี่ปีหมูราคาหมู หมูหมูเลยครับ พอสิ้นปีหมูเข้าปีเสือนี่ออกลายเลยครับ แพงทันที เราไปกันที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลานะครับ บรรยากาศตามเขียงหมูก็เงียบๆเหงาๆหน่อยครับ ลูกค้าน้อยลง คนที่เคยซื้อ 3 โล 4 โลก็เอาโลครึ่งโลพอครับ พอหายอยาก ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าขาประจำและก็ร้านค้าร้านอาหารนะครับ ที่ต้องซื้อหมูไปทำอาหารขายกันสำหรับราคาหมูวันนี้นะครับ หมู 3 ชั้น ซึ่งแพงสุดนี่กิโลกรัมละ 200 บาทครับ หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 170 บาท เนื้อสันนอกกิโลละ 170 บาท และซี่โครงหมูกิโลกรัมละ 170ถึง180 บาทนะครับ แม่ค้าหมูก็บอกว่าราคาหมูน่าจะปรับขึ้นอีกรอบ 2 รอบครับ ไม่หยุดอยู่แค่นี้ ยาวไปถึงตรุษจีนโน่นเลยครับ หมู 3 ชั้นน่าจะปรับไปเป็น 240 หรือว่า 250 บาทต่อกิโลครับ ขายหมูมา 15 ปีก็ไม่เคยเจอหมูแพงเหมือนตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณสุนันทาภูมิวิทยา แม่ค้าเขียงหมูในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าพูดถึงราคาหมูตอนนี้กันครับ
ราคาหมูวันนี้นะคะสามชั้นกิโลละ200 บาท เนื้อแดงกิโลละ170เนื้อสันนอก170และมีซี่โครงราคาละ170ถึง180นะคะ ช่วงนี้หมูแพงนิดนึง แม่ค้าเข้าใจนะคะ
ลูกค้าว่าไงบ้าง
ลูกค้าก็คือลดปริมาณ จากที่ว่าเคยสั่งเยอะๆก็สั่งแบบพอประมาณไม่เยอะ แต่ลูกค้าก็บอกว่าก็พยายามจะขึ้นปริมาณอาหารแล้วก็ราคานิดนึง เพื่อจะให้ทุกคนอยู่ได้
แล้วแม่ค้าอยู่ได้ไหม
แม่ค้าเหรอคะก็อยู่ได้อะค่ะ
กำไรลดไหม
ค่ะ แต่ก็เราก็ต้องพาลูกค้า เราต้องพาพี่น้องเราก่อน ค่ะ แต่ก็ช่วยๆกันหลายฝ่ายนะคะ รวมทั้งรัฐบาลก็ช่วย ตอนนี้รัฐบาลก็เข้ามาควบคุม แล้วก็ดูฝ่ายการผลิตว่าหมูมันจะโตยังไงยังไงยังไงค่ะ
อันนี้ราคานี้น่าจะยืนไปถึงตรุษจีนไหม
ไม่ค่ะจะต้องขึ้นอีกนะคะ อย่างน้อยๆจะต้องปรับอีกของเที่ยวอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ บางทีก็ต้องปรับ10 บาทเลย บางทีก็ปรับ20แล้วแต่ แต่ว่าสามชั้นก็น่าจะเป็นอยู่ที่ราคา240หรือ250ต่อ1กิโลสามชั้นจะราคาแพงกว่าเพื่อน แล้วก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน มันก็จะมีราคาปรับขึ้นทุกอย่าง
ขายหมูมา15 ปี
ค่ะ
เพิ่งมาเจอประสบการณ์ประเภทไหนอ่ะ
เนี่ยหมูโลละ250ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อืม
ค่ะ แต่ก็ช่วยๆกันนะคะ ทั้งคนขายและคนซื้อ แล้วก็ผู้ประกอบการ
ตอนนี้คอหมูร้องอื้อฮือเลยครับ ตอนนี้กินหมูแต่ละคำเนี่ยครับต้องเคี้ยวกันนานๆหน่อยครับ เอาให้มันสมกับราคาที่แพงไอ้ที่ทอดกลืนทอดกลืนเหมือนแต่ก่อนนี่ไม่ได้แล้วครับจะให้หันไปกินเนื้อกินไก่กินปลาก็ไม่ได้ถูกนะครับ บางคนก็ไม่ชอบกินอีก ก็มันอยากกินหมูอะครับ จะให้ทำยังไงล่ะครับ เข้าใจกันมั่งเลยครับ พอไอ้นี่แพงจะให้กินไอ้นั่นแทน พอไอ้นั่นแพงจะให้กินไอ้นี่แทนแหลงนั่นแหลงง่ายครับ แต่กินได้ไหมล่ะครับ ก็ไม่รู้อีทำคือครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนขายหมูและคนกินหมูแล้วกันนะครับ